ในช่วงนี้ครับ Elden Ring วางจำหน่ายทั้งทีครับ พร้อมกับเสียงแฟนๆเนี่ยโหตอบรับกันรวมถึงสื่อหลายเจ้าหลายสำนักเลย บอกว่านี่คือเกมที่ดีที่สุดณช่วงเวลานี้ของเขาเลยฮะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ากว่าจะถึงจุดนี้ จุดที่โอ้โหอภิมหาโคตรเกมยากๆแบบนี้ วนซ้ำตายใหม่จากค่าย FromSoftware มีเสน่ห์ดึงดูด gamer ชาว hardcore ได้อย่างไรฮะ รวมถึงเกมแรกที่เป็นเกมของ FromSoftware เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นมีรากฐานมาเป็นแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้โซเซฟมาเล่าให้ฟังกันครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับ ขอหมายเหตุเอาไว้ก่อน ขีดเส้นใต้ 2 ขีดเลยว่าเราจะเอาเฉพาะเกมที่เด่นๆมานะฮะ เอาเฉพาะ moment สำคัญสำคัญแล้วกัน เพราะไม่นั้นเนี่ย โอ้โห คลิปยาวเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงแน่นอนครับ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ลุย FromSoftware ครับถูกตั้งขึ้นเมื่อปี 1986 นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางค่ายจริงๆ ก็ไม่ได้แบบว่าพัฒนาเกมส่ง product เป็นเกมหรอกกว่า 8 ปีเลยนะ ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทนี้เกิดขึ้นมาเลยนะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะส่งเป็นพวก product ซอฟต์แวร์ให้กับสำนักงานต่างๆซะมากกว่า นี่ก็คงเป็นคำตอบมั้งสำหรับคนที่ตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำไมตั้งชื่อเหยๆจังไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเกม ก็คงตอบได้ประมาณนี้แหละ แต่แล้วครับในปี 1994 ครับโอ้โห ตอนนั้นเนี่ยวงการเกมหวือหวามาก โดยเฉพาะคอนโซลที่ชื่อว่า PlayStation ครับ พวกเขาให้ความสนใจมาก ๆ เลยกับ PlayStation นี้ เพราะว่าไอ้ PlayStation เนี่ยมันใช้แผ่นดิสครับในการจุข้อมูลใช่ไหม ซึ่งมัน match กับทาง FromSoftware มาก ๆ เพราะเขาก็ใช้แผ่นดิสเหมือนกันในการจุซอฟต์แวร์ พวกเขาก็เลยจัดทำเกมขึ้นมา 1 เกมครับ หลังจากที่ PlayStation เนี่ยออกวางจำหน่ายแค่ 13 วันหลังจากนั้นเท่านั้น กับเกมที่ชื่อว่า King Field ครับผลลัพธ์ในด้านกระแสและคำวิจารณ์นั้นต้องบอกว่า King Field เนี่ยมีผู้ให้ความสนใจประมาณหนึ่งเลยครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น gamer สาย hardcore ที่เรียกร้องเกมยากๆ ซึ่งตัวเกมเป็นแนวแบบ RPG ที่นำเสนอมุมมองแบบ first person ครับ ที่ตีความคำว่า RPG หรือการสวมบทบาทสมมุติได้ออกมาตรงตามความหมายจัดๆเลย ไม่มีการจูงมือใดๆ ผู้เล่นต้องเรียนรู้การเล่นทั้งหมดเอง ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่ต้องสำรวจไปจนถึงการรับมือศัตรูครับแน่นอนครับว่าความเข้าถึงยากขนาดนี้ครับความนิยมจึงไม่สูงมากครับแถมโดนติเสียยิ่งกว่าโดนชมอีกนะว่าตัวเกมเนี่ยโอ้โหล้าหลังมากวัดจากในเกมเดียวกันเนี่ยหลายๆเกมเนี่ยมีกราฟิกที่สวยแล้วก็ดีกว่าอีกรวมถึงระบบการเล่นที่เข้าถึง gamer ได้ง่ายกว่าอีกนะครับแถมมีผู้เล่นจำนวนน้อยมากที่เล่นเกมนี้จนจบนะครับเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยผู้เล่นมองว่าเอ๊ะเกมอะไรเนี่ยไม่บอกไม่ไกด์อะไรคนเล่นหน่อยเหรอวะแต่หารู้ไหมครับว่าเสน่ห์ของความเป็นเกมจาก FromSoftware ได้ถือกำเนิดจุติขึ้นณจุดนี้เรียบร้อยแล้วครับแค่พวกเขายังไม่ทันได้สังเกต เกมแรกมัน niche ไปครับนั้นผมเอา mass mass มาให้เลยในปี 1997 ครับผม พวกเขาได้วางจำหน่ายเกมที่ชื่อว่า Armored Core นะฮะ หรือว่าบ้านเราที่ชอบเรียกกันว่า Armored Core นี่แหละ ซึ่งเป็นเกมแอคชั่นขี่หุ่นรบที่ต้องบอกว่าคอนเซปต์นี่โอ้โห ล้ำยุคมากในสมัยนั้นนะครับ เพราะว่า pace การเล่นระบบการต่อสู้ของเกมนี่ถือว่ารวดเร็วมากๆ แถมมาพร้อมกับระบบการแต่ง part ของหุ่นยนต์ได้หลากหลายมากๆด้วย กราฟิกแบบ 3D ครับทำให้ผลลัพธ์ได้ถือว่าเข้าตา gamer ระดับโลก จนได้ออกตัวเกมเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ ไปตีตลาดนอกประเทศอีกด้วยครับ ซึ่ง FromSoftware ก็ได้โน้ตไว้ว่าแนวเกมที่เข้าถึงคนง่าย มันก็คือแอคชั่นนี่แหละ ทีนี้ถัดมาครับในปี 1999 ครับ พวกเขาก็ลองเจิมเกมใหม่เลย กับเกมแนว Survival Horror ครับ ในชื่อ Echo Night ครับ เอาจริงๆเนี่ยโห gameplay หรือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้สร้าง Impact อะไรขนาดนั้นในวงการหรอกครับ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาแอบล้ำหน้าเกมในยุคนั้นเลยก็คือฉากจบที่มีหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่นครับ เอาจริงๆ Echo Night เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้แฟนๆ ชาว gamer คนหมู่มากชอบสักเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าไอตัวของ Armored Core เนี่ย โอ้โห ทำให้พวกเขา FromSoftware ได้ดีลดีๆ จากทาง Sony ครับ อารมณ์แบบ นายนายทำเกมให้หน่อย เดี๋ยวเราดันให้ลงเครื่อง PlayStation 2 เลยนะฮะ ซึ่งตอนนั้นครับในปี 2000 ครับ ก็ได้ทำเกมหนึ่งเกิดขึ้นมาครับ ที่ชื่อว่า Eternal Ring ครับ แต่ผลลัพธ์มันก็คือแบบ Kingfield เวอร์ชันอัปเกรดอะแหละ ก็ที่แบบว่ากราฟิกก็จะดีขึ้นหน่อย จังหวะการเล่นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะมีแฟนเกม hardcore เนี่ยติดตามอยู่จำนวนหนึ่งนะฮะ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนจำนวนมากเนี่ยติดตามเข้ามาได้อยู่ดีครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม แต่โซนี่ก็ยังจะใจดีอยู่ครับ พร้อมที่จะผลักดัน FromSoftware ต่อไปครับ ตอนนั้นก็เลย FromSoftware ก็เลยทำเกมมา 1 เกมที่เป็นเกม play safe ของเขามาก ๆ เลย นั่นก็คือ Armored Core 2 ฮะ Armored Core 2 ครับ ได้อัปเกรดทั้งกราฟิก แล้วก็gameplay ให้เร็ว ดุดัน สะใจ แล้วก็อิสระในการปรับแต่งหุ่นที่มากกว่าเดิมครับทำให้เป็นหนึ่งเกมที่เพิ่มยอดซื้อของคอนโซล PlayStation 2 ได้ในระดับหนึ่งเลยครับ From Software ครับ เป็นค่ายที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ จริงๆนะ ก็เลยยกโขยงครับ พัฒนาเกมออกมาจำนวนมากเลย ซึ่งตั้งแต่ปี 2002 ครับ จนถึง 2008 เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเลเวลเลยครับ ในความเป็นค่ายพัฒนาเกมครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าในแง่ของประสบการณ์เนี่ย FromSoftware ได้มาเพียบเลยแหละ แต่ในแง่ของกำไรแล้วก็คำวิจารณ์เนี่ย ถ้าเปรียบเป็นกราฟเนี่ย โอ้โห เป็นรถไฟเหาะเลยฮะ แป๊กบ้าง work บ้างปะปนกันไปครับ แต่ที่ work เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเกมซีรีส์ของ Armored Core แล้วก็ Tenchu 3 กับ Tenchu 4 ที่ถูกจ้างให้ไปพัฒนาร่วมครับ โดยระหว่างทางที่ผจญภัยฮะก็มีการลองผิดลองถูกลองนู่นไปเรื่อยครับ แต่ในปี 2004 ครับ ค่ายนี้ได้ถูกพลิกไปทั้งหมดเลยครับ โดยบุคคลสำคัญหนึ่งท่านที่เดินเข้ามาสมัครงานครับ บุคคลนั้นก็คือ hidetaka miyazaki ครับ ในปี 2009 ครับ Sony ได้เข้ามาเปิดดีลกับทาง From Software ครับ เพื่อให้ทำเกม Exclusive ให้ 1 เกมครับ เพื่อลงกับคอนโซลรุ่นล่าสุดในตอนนั้นเลยนั่นก็คือ PlayStation 3 ครับ ที่แม้จะเป็นโอกาสที่ดีครับ แต่ในตอนนั้นเนี่ยหลายคนในบริษัทโอ้โห ถอดใจในโปรเจกต์นี้ เพราะจากปัญหาภายในบริษัทเองบ้าง แล้วก็ตัวคอนโซลที่มีฮาร์ดแวร์ในการพัฒนาเกมแบบไหลลื่นยากมากๆเหมือนกัน แต่มิยาซากิครับกลับสนใจมากๆ และคิดว่าโปรเจกต์นี้ครับจะทำให้ฝันของเขาเป็นจริงที่จะได้สร้างเกมธีมแฟนตาซีขึ้นมาครับ และมิยาซากิก็ไม่มีอะไรเสียแล้วครับ ถ้าไอเดียของเขาล้มเหลวเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจหรอก เพราะถ้ามันก็จะไม่ดีแต่แรกอยู่แล้วครับ มิยาซากิก็เลยขุดเอาโปรเจกต์เกมที่เคยล้มเหลวไปแล้วครับของเขาที่มีเกม Ico ครับเป็นไอดอลทางความคิด โดยจะเป็นเกมที่ผู้เล่นจะต้องปะติดปะต่อเรื่องราว แล้วก็สำรวจทุกอย่างในเกม พร้อมให้คำตอบด้วยมือของคุณเองครับนำกลับมาพัฒนาใหม่ให้สำเร็จ ซึ่งผลงานชิ้นนั้นครับก็คือเกม Action RPG ในชื่อของ Demon Soul ครับในครั้งแรกที่ Demon Soul นะครับเผยโฉมต่อสาธารณชนเนี่ยตัวเกมไม่ได้มีผลตอบรับที่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยความยากชนิดว่าต้องร้องขอชีวิตครับ แต่ทำไมมันดันสนุกเป็นบ้าอย่างนี้ครับ จนผู้เล่นจะต้องบอกเล่ากันปากต่อปาก เลยส่งผลให้เกมนี้มียอดขายที่น่าสนใจครับ ในแง่ของคำวิจารณ์จากสื่อเกม กลับเทใจให้ว่านี่คือเกมปฏิวัติวงการเลยครับ นี่คือเกมที่นำเสนอเรื่องราวที่รอให้ผู้เล่นร้อยเรียงออกมาในฉบับของตัวเองครับทำให้ในปีนั้นครับ Demon Soul ครับได้รับรางวัลเกมยอดเยี่ยมจากเวที Japan Game Award 2009 ครับแต่แน่แหละครับว่ายอดขายยังไงก็สำคัญครับ Sony ได้ปฏิเสธที่จะวางจำหน่ายเกมนี้ครับในระดับนานาชาติ แต่ก็ยังดีครับที่ทาง Atlus ได้เห็นศักยภาพของเกมครับจึงได้เข้ามารับช่วงต่อเป็นผู้จัดจำหน่ายส่งออกไปยังนอกประเทศทำให้ Demon Soul ครับได้เริ่มกระจัดกระจายชื่อเสียงออกไประดับโลกจน FromSoftware เริ่มมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากขึ้นเรื่อยๆครับ Demon Soul เป็นเกมที่ค่อยๆ เริ่มฮิตไปเรื่อยๆครับจนทาง From Software เห็นว่าเอ้ย มันเป็นความแตกต่างแล้วก็มีความน่าสนใจมากๆครับ ในปี 2011 ครับ พวกเขาก็เลยวางจัดจำหน่ายเกมหนึ่งขึ้นมาครับ ที่ชื่อว่า Dark Souls ครับ ซึ่งเปลี่ยนผู้จัดจำหน่ายด้วยนะ จาก Atlus กลายเป็น Bandai Namco ครับ ด้วยความที่มันยากแบบยากมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ท้าทายใช่ไหมรวมถึงความสนุกความที่เราจะเสพเนื้อเรื่องผ่านผู้เล่นที่จะต้องปะติดปะต่อเองอะไรอย่างเงี้ยทำให้เหล่า gamer รู้สึกว่าเออ มันติดพันอ่ะ มันแบบวางจอยแทบไม่ลงเลยนะฮะ แถมว่าพวกเขาเนี่ยยังบัญญัติหนึ่งคำให้กับเกมแนวประมาณนี้ว่าแบบ Soul-like หรือว่าที่เราชอบเรียกว่าเกมเสมือน Souls อะไรอย่างนี้ ไว้สำหรับเกมที่แบบว่าแนวแอคชั่น RPG ที่แบบยากแบบยากมากๆ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากเกมตระกูลแนวนี้แหละครับ ผลตอบรับของ Dark Souls นะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ๆ ยอดขายขึ้นหิ้งเลยครับ จาก Bandai Namco เนี่ยเลขสวยด้วย อยู่ที่ 13 ล้านชุดกันเลยทีเดียวครับ โอ้โหทำให้พิสูจน์ได้เลยว่าเหล่า gamer เนี่ย โอ้โห เป็น masochist เป็นโรคชอบเสพติดความเจ็บปวดกันเยอะแยะอยู่นะเนี่ย อันนี้หยอกหยอกหยอกนะ ต่อมาครับก็เลยมี Dark Souls ภาค 2 เกิดขึ้นครับ ซึ่งโซเซฟขอเล่าแบบเร็ว ๆ ไปเลยเนาะจากค่าย FromSoftware นี่แหละ แต่ว่าคุณมิยาสกิเนี่ยก็ไม่ได้มาคุมบังเหียนด้วยตัวเองทำให้แฟน ๆ หลายคนเนี่ยก็ไม่พอใจสักเท่าไหร่เหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณมิยาสกิเนี่ยก็ได้ซุ่มทำหนึ่งเกมขึ้นมานะฮะที่ให้ความรักความหลงไหลใส่ปริศนากับเกมนี้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า bloodborne ในปี 2015 ครับ นี่คือเกมที่โซนี่จับมือกับทาง FromSoftware อีกครั้งครับ ให้ออกมาเป็นเกม Action Exclusive ให้กับ PlayStation 4 ครับ โดยมิยาสกิก็ได้กลับมาคุมภาพรวมของเกมอีกครั้งหนึ่ง พร้อมตอกย้ำว่าวิธีการเล่าเรื่อง แล้วก็gameplay ที่มีความท้าทายเป็นแกนหลักมากกว่าผลงานเดิมครับ คือสิ่งที่ gamer ชื่นชอบแล้วก็รอคอยเกมนี้เนี่ยก็คือ Bloodborne ใช้แนวการเล่าเรื่องในแบบตามฉบับบรมครูแห่งนิยายสยองขวัญของ HP Lovecraft เลยครับ กับการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่รู้แล้วก็จะสั่นประสาทจนคลุ้มคลั่งหากรับรู้ว่าเรากำลังจะเจอเข้ากับอะไรครับ บรรยากาศก็จะมืดมนชื้นแฉะตามฉบับของจอร์จ อาร์ อาร์ มาตินนะครับ ไปจนถึงการใช้เรื่องราวและงานศิลป์ในยุคกลางครับ ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากแดคูล่าครับของบรามสตอกเกอร์ครับ ใน part ของ gameplay Bloodborne ครับ up speed gameplay ให้รวดเร็วกว่าเดิมครับ ทิ้งการตั้งรับออกไป เปลี่ยนเป็นการหาจังหวะเข้าปะทะแทน จนเกิดความระทึกทุกท่วงท่าครับ แต่ยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์การวนเวียนว่ายตายเกิด ที่จะทำให้ผู้เล่นเรียนรู้ความผิดพลาดของตนเอง เพื่อผ่านอุปสรรคครับ ถัดมาครับในปี 2016 ครับ คุณมิยาสกินี่ก็กลับมาสืบสานตำนานของตัวเองที่ได้เริ่มเอาไว้ครับ นั่นก็คือกลับมานั่งแท่นผู้กำกับเกมที่ชื่อว่า Dark Souls 3 ครับ ซึ่งเป็นการปิดฉากไตรภาคโดยสมบูรณ์แบบเลยครับ แต่เส้นทางของคุณมิยาสกิเนี่ยก็อีกยาวไกลครับ เพราะว่าหลังจากที่เกมนี้ออกมาเนี่ยพี่แกได้ขึ้นแท่นกลายเป็นประธานบริษัทเลยครับ โอ้โห กลายเป็นว่าคนที่ชอบเสพติดความเจ็บปวด คนมาโซคิสเนี่ยถูกใจแน่นอน เพราะเดี๋ยวพี่แกจัดให้ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เพราะว่าในปี 2019 ครับ หลังจากที่ FromSoftware เนี่ยพัฒนาเกมอยู่ประมาณ 3 ปี ในที่สุดก็เลยมีเกมนี้เกิดขึ้นมาครับ นั่นก็คือเกม Sekiro Shadow Die Twice ครับ ที่เปิดโลกให้กับเหล่า gamer หมู่มากเนี่ยได้มาลิ้มรสความยากในสไตล์ Souls ครับ Sekiro Shadow Die Twice ครับ ตัดระบบ Stamina ออกไป ไม่ให้ผู้เล่นเนี่ยต้องมาพะวงว่าจะกลิ้งจนหมดแรง หรือว่ากันจนการ์ดตกออกไปครับ แล้วก็นำระบบปัดป้องเข้ามาแทนเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยได้มาเพ่งสมาธิกับการต่อสู้มากขึ้นครับ แต่ยังให้รางวัลกับผู้ที่กดได้อย่างแม่นยำด้วย ระบบให้ผู้เล่นเนี่ยตายได้ 2 ครั้งนะครับ ตามชื่อเกมเลยไอ้ Die Twice เนี่ย แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยที่นำเสนออย่างชัดเจนครับ แต่ก็ยังมีสภาพแวดล้อมที่รอให้เรียนรู้เรื่องราวเพิ่มเติมอย่างลึกซึ้งด้วยครับ ทั้งหมดนี้ครับทำให้ Sekiro Shadows Die Twice ครับทำยอดขายสูงถึง 2 ล้านชุดครับ หลังวางขายเพียงแค่ 10 วันเท่านั้นเองนะ แล้วก็ยังกวาดรางวัลสาขาต่างๆ จากแทบทุกเวทีเลย รวมไปถึงรางวัล Game of the Year เลยครับ หรือว่าเกมแห่งปีเนี่ย จากเวทีประกาศรางวัล The Game Award 2019 ครับ โดยเป็นเกมจากผู้พัฒนาญี่ปุ่นเกมแรกที่ได้รับรางวัลอีกด้วย และแน่นอนครับ ผลงานล่าสุดในปีนี้เลย 2022 ครับ กับ Elden Ring นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการสานฝันต่อของคุณมิยาสกิด้วย เพราะว่าได้นักเขียนชื่อดังมาก ๆ อย่างจอร์จ อาร์ อาร์ มาตินนะครับ ที่เขียนนิยายดังมาก ๆ นั่นก็คือ A Song of Ice and Fire หรือว่าที่เรารู้จักกันนั่นคือ Game of Thrones นะครับ มาเขียนเรื่องราวเนื้อเรื่องให้กับเกมเกมนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมคงจะเล่าต่อไม่ได้นะ เพราะว่าอยากให้พวกคุณได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองครับ และนี่คือประวัติทั้งหมดเลยครับ จากค่ายเกม FromSoftware นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าแกจะทำเกมยากมาแค่ไหนก็ตาม แต่แฟนเกมแฟน gamer ของเราก็คือรักไม่มีวันเปลี่ยนจริง ๆ นะครับอ่ะอยากให้โซเซมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับค่ายเกมไหนประวัติเกมอะไรอีกก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผม ส่วนถ้าคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนบกพร่องออกไปไม่ได้เล่าไป ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้า